สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อ Teacher Cat ฉันเป็นครูสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ค่ะ วันนี้ฉันอยากสอนคุณพูดถึงงานของคุณอย่างไร ตอนนี้มีคนเยอะมากที่ทำงานออนไลน์ ที่ทำงานกับฝรั่งกับบริษัทใหญ่ บางครั้งคุณต้องอธิบายคุณทำงานอะไร เป็นภาษาอังกฤษ คุณทำงานอะไร ในภาษาอังกฤษ คุณสามารถพูดสามคำถาม What is your job? What do you do for a living? What do you do for work? What is your job? What do you do for a living? What is your work? แต่ทั้งหมดคือ คุณทำงานอะไร ถ้าคุณอยากพูด ฉันทำงานที่ Seven ฉันทำงานที่ Microsoft ฉันทำงานที่ Toyota ฉันทำงานที่บริษัท ชื่อบริษัท คุณต้องใช้ at at I work at Seven. I work at Do Home. I work at Microsoft. I work at แล้วก็ชื่อบริษัท ถ้าคุณอยากบอกว่า ฉันเป็นครู ฉันเป็นวิศวกร ฉันเป็นพนักงานฝ่ายขาย คุณต้องใช้ a a แล้วก็ an an I am an engineer. ฉันเป็นวิศวกร I am a teacher. I am a salesperson. A แล้วก็ an ถ้าคุณอยากบอกว่าเป็น ใช้ a และ an อย่างไร ฉันจะทำวิดีโออธิบายอันนั้น ตอนนี้คุณแค่ต้องจำได้ ฉันเป็นคือ I am a I am an ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัท และถ้าคุณเป็นเจ้าของร้าน คุณต้องบอกว่า I have my own. I have my own. I have my own business. I have my own shop. ถ้าคุณพูดอันนี้ คนจะถามคุณแน่นอน ร้านขายอะไร ขายของอะไร บริษัทเกี่ยวกับอะไร คุณตอบได้ I have my own business teaching English. ฉันเป็นเจ้าของบริษัทสอนภาษาอังกฤษ I have my own shop selling makeup.
I have my own business creating websites. I have my own shop selling second-hand clothing. แต่ในภาษาอังกฤษเราพูดถึงอาคารได้ด้วย มันคือฉันทำงานในออฟฟิศ เราไม่พูดถึงบริษัท เราแค่พูดถึงอาคาร ฉันทำงานในโรงเรียน เราไม่พูดถึงชื่อของโรงเรียน เราแค่พูดถึงอาคารโรงเรียน So I work in ต้องใช้ in ถ้าคุณจะพูดถึงอาคาร ต้องใช้ in. I work in a school. I work in an office. I work in a factory. I work in a shop. เราไม่พูดถึงบริษัท or ชื่อร้าน or ชื่อโรงเรียน แล้วแค่พูดถึงอาคารทำงานที่ไหน ฉันรู้ในภาษาไทยคุณพูดแบบนี้ไม่ได้ แต่ในภาษาอังกฤษเราพูดแบบนี้ได้ เพราะว่าบางครั้งคุณไม่อยากอธิบาย โอ้ ฉันทำงานใน Microsoft ฉันทำงานในบริษัทขายของ บางครั้งคุณแค่อยากบอกว่าฉันทำงานในออฟฟิศ ฉันทำงานใน hospital โรงพยาบาล I work in a hospital. I work in an office. ในภาษาไทยคุณจะบอกว่าฉันทำงานห้าวันทุกอาทิตย์หกวันทุกอาทิตย์สี่วันทุกอาทิตย์ ในภาษาอังกฤษเราใช้อันนี้เหมือนกัน I work five days a week or per week. I work five days per week. I work five days a week. I work six days per week. ฉันทำงานหกวันทุกอาทิตย์ แต่บางครั้งฝรั่งจะใช้ชั่วโมงด้วย I work forty hours per week. ฉันทำงานสี่สิบชั่วโมงทุกอาทิตย์ forty hours a week. ในประเทศอังกฤษมันดูไม่สุภาพที่ถามเงินเดือนของคุณเท่าไหร่ ฉันรู้ในประเทศไทยอันนั้นดูไม่สุภาพด้วย แต่บางครั้งคุณต้องถาม เพราะว่าถ้าคุณจะไปสัมภาษณ์ และถ้าเพื่อนคุณอยากมาสัมภาษณ์ที่บริษัทของคุณ เขาอยากรู้เงินเดือนของคุณเท่าไหร่ ในภาษาอังกฤษเราจะถามว่าเงินเดือนคือ salary salary.
What is your salary? Salary. What is your salary? And คุณตอบว่าทุกทุกเดือนคุณมีกี่บาทหนึ่งหมื่นทุกเดือนสองหมื่นทุกเดือน What is your salary? ตอนนี้ฉันอยากสอนคุณสามคำเพราะว่ามันจะดีให้คุณคุณพูดถึงถึงงาน Number one, busy. Busy. Busy คือยุ่งมากไม่ว่างมีลูกค้าเยอะ Busy มาก ฉันต้องทำมากวันนี้ Busy. I am so busy. My work is busy. สองคือ per hour. Per hour ทุกชั่วโมง ทุกชั่วโมง Per hour. I am paid หนึ่งร้อยบาททุกชั่วโมง per hour. one hundred baht per hour. And สาม per month. Per month ทุกเดือน ฉันมีสองหมื่นบาททุกเดือน per month. twenty thousand baht per month. So busy ยุ่งมาก per hour ทุกชั่วโมง per month ทุกเดือน วันนี้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของฉัน กดไลค์ให้ฉัน กด subscribe ให้ฉันนะคะ ฉันจะพยายามถ่ายวิดีโอหนึ่งถึงสองคลิปทุกอาทิตย์ให้คุณ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มีวันที่ดี บ๊ายบาย
เงินเดือนของคุณเท่าไหร่
เงินเดือนของคุณเท่าไหร่ ฉันรู้ในประเทศไทยอันนั้นดูไม่สุภาพด้วย แต่บางครั้งคุณต้องถาม เพราะว่าถ้าคุณจะไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ และถ้าเพื่อนคุณอยากมาสัมภาษณ์ที่บริษัทของคุณ เขาอยากรู้ เงินเดือนของคุณเท่าไหร่ ในภาษาอังกฤษเราจะถามว่า เงินเดือนคือ salary salary What is your salary? Salary. What is your salary? And คุณตอบว่า ทุกทุกเดือนคุณมีกี่บาทหนึ่งหมื่นทุกเดือนสองหมื่นทุกเดือน What is your salary? ตอนนี้ฉันอยากสอนคุณสามคำถูกใช่ไหม เพราะว่ามันจะดีให้คุณคุณพูดถึงถึงงาน Number one, busy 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 คือโอ้มีลูกค้าเยอะ แบบไม่ว่าง
ยุ่งมาก
Busy คือยุ่งมาก ไม่ว่าง มีลูกค้าเยอะ Busy มาก ฉันต้องทำมากวันนี้ Busy. I am so busy. My work is busy. Today I was so busy. สองคือ per hour per hour ทุกชั่วโมง ทุกชั่วโมง per hour. I am paid หนึ่งร้อยบาททุกชั่วโมง per hour one hundred baht per hour.
อันสาม per month per month ทุกเดือน ฉันมีสองหมื่นบาททุกเดือน per month twenty thousand baht per month. So busy ยุ่งมาก per hour ทุกชั่วโมง per month ทุกเดือน โอเค วันนี้แค่นั้น
แค่นี้ วันนี้แค่นี้ก่อนนะ
โอ้ วันนี้แค่นี้ก่อนนะ อ่า อะไรอีก ถ้าคุณชอบวิดีโอของฉัน กดไลค์ให้ฉัน กด subscribe ให้ฉันนะคะ ฉันจะพยายามถ่ายวิดีโอหนึ่งสองคลิปทุกอาทิตย์
หนึ่งถึงสองคลิป
หนึ่งถึงสองคลิปทุกอาทิตย์ให้คุณ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มีวันที่ดี บ๊ายบาย
ไม่เห็นพูดนะ